สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่สองนะคะ ต่อจากรอบที่แล้วนะคะเด็กๆได้ ในส่วนนี้แล้วใช่ไหมอ่าเราได้รองพื้นปูพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะใช้ไหมพรมนะอ่าเด็กๆได้ไหมพรมไปนะคะคุณครูมีไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไหมพรมนะคะ มาพันรอบอ่ารอบส่วนนี้นะคะ ให้ ไม่เห็นช่องว่างเลยนะ เราจะต้องพันให้รอบนะคะ จนสุดยันปากขวดเลยนะคะ ในการพันไหมพรมนี้นะคะ ต้องใช้ความอดทนนะคะอ่าอดทนนะคะ แล้วก็มีความมานะพยายามด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะอ่าแต่ในการ พันไหมพรมนะคะอ่าไม่ได้ว่าให้พันเด็กๆพันเล่นอย่างเดียวนะ เด็กๆยังได้ทักษะนะคะ ในการ สัมพันธ์นะคะ ระหว่างมือกับตานะ เราจะทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างมือกับตาอ่าดูซิเด็กๆต้องทำเองนะ ในส่วนนี้ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรอันตรายกับเด็กๆเลยนะคะ ไม่มีของมีคมด้วยนะอ่าก่อนอื่นนะคะ เริ่มจากนะคะ เราจะพันนะคะ จากตรงก้นก่อนก็ได้ หรือเด็กๆถนัดทางปากขวดก่อนก็ได้ แล้วแต่เด็กๆนะ ให้เด็กๆนะคะ เอากาวนะคะ กาวทานะลูก ทาไปที่ตรงนี้ อ่า ค่อยๆทาก่อนก็ได้นะคะ เรายังไม่ต้องทาให้เต็มพื้นที่ก็ได้นะคะ แบ่งทาเป็นบางส่วนก่อนนะ แบ่งทาเป็นบางส่วนก่อนนะคะ ทาไปรอบๆอย่างนี้นะครูอาจจะทารอบๆแบบนี้ เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นการยึดเกาะนะคะ เวลาเราพันไปมันจะได้ไม่หลุดนะ ทากาวไปบางส่วนก่อนนะคะ ค่อยๆทารอบๆเลย รอบๆเลยนะคะ เป็นวงกลมรอบๆ รอบๆขวดของเราเลย อ่า เสร็จแล้วนะคะ พอประมาณก่อนนะ เพราะเดี๋ยวกาวจะแห้งนะคะ กว่าเราจะพันเสร็จนะ เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆเริ่มเลย เริ่มจากปลายนี้นะคะ เอาปลายแตะลงไปตรง มุมเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวนี้ก้นขวดนะครูอ้อยจะเริ่มจากต้นขวดนะคะ แล้วให้เด็กๆค่อยๆจับ แล้วพัน อ้าว ครั้งแรกนะคะ เส้นแรกอาจจะพันยากนิดนึง เส้นแรกอาจจะพันยากนิดนึงนะ อ่ะ ค่อยๆพันไปรอบๆ อ้าว เรามาฝึกสมาธินะคะ ความอดทนกันนะ ดูซิว่า ใครจะมีสมาธินะคะ การมีสมาธิช่วยส่งเสริมในการเรียนรู้ให้เราด้วยนะคะ ว่าเด็กๆจะเรียนรู้อะไรนะคะ เราก็จะสามารถเรียนรู้ได้เร็ว เพราะเรามีอะไรลูก มีสมาธิจิตจดจ่อในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะ ทำไปเรื่อยๆเลย ดูนะคะ ดูซิดูซิครูอ๊อฟกับเด็กๆใครจะทำเสร็จก่อนกันหรือเปล่าอ่าเรามาทำกันดูนะคะในขณะที่ทำนะคะให้เด็กๆสังเกตดูเส้นของไหมพรมนะให้เรียงกันนะคะเรียงกันเป็นเส้นนะอ่าไม่ต้องเอามาทับกันนะเรียงนะคะเรียงไปเรื่อยๆวิธีการทำง่ายๆให้เด็กเอามือสอดเข้าไปในขวดอ่าแล้วอันนี้มือนี้เราก็จับไหมพรมแล้วเราก็ค่อยๆหมุน หมุนหมุนไปรอบๆเห็นไหมคะหมุนไปเรื่อยๆเลยนะ อ่าดูซิ ยากหรือเปล่าเอ่ยไม่ยากสำหรับเด็กๆเลยเด็กๆสามารถทำเองได้แน่นอนนะคะ คนเก่งต้องทำเองได้ค่ะ ทำไปเรื่อยนะคะจนกว่าจะจบยันปากขวดนะ จนกว่าจะจบนะคะให้ปูทั้งผืนเลยนะลูก อ่าดูซิดูซิ ในระหว่างที่พันนะคะเราก็ค่อยๆเติมกาวไปเรื่อยๆนะเมื่อเราพันมาแล้วตรงไหนที่กาวมันหมดแล้วนะคะสุดตรงที่กาวหมดเราก็ค่อยๆเติมกาวนะคะค่อยๆเติมกาวเด็กๆเวลาระหว่างที่เด็กพันให้เด็กๆสังเกตดูนะคะถ้าเส้นมันห่างนะคะเส้นมันห่างจากกันเราก็สามารถเอานิ้วของเราค่ะค่อยๆดันนะคะค่อยๆขยับเส้นเพราะว่ากาวยังไม่แห้งนะคะเราสามารถเลื่อนนะเอามือกดเลื่อนดันเพื่อให้ทำไมคะเส้นไหมพรมของเรานะคะชิด กันเข้ามาอีกนะคะสนิทนะคะอ่าแล้วก็ค่อยๆเรียงไปเรื่อยจนเสร็จนะคะถึงปากขวดเลยนะคะ ดูนะตรงไหนมันห่างนะคะแต่เด็กๆต้องขยับก่อนที่กาวจะแห้งนะค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆขยับค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ดูนะดูนะ แล้วก็ค่อยๆเติมกาวค่ะแบบนี้กาวครูออดแห้งและกาวครูออดหมด ก็เติมไปเรื่อยๆอ่า ครูออดมองแล้วว่าตรงไหนของครูออดห่างครูออดก็จะใช้นิ้วนะคะค่อยๆกดนะคะกดที่เส้นไหมนะอย่างนี้นะเลื่อนลงนะคะเลื่อนลงมาขยับลงมาเพื่อให้เส้นเขาติดเรียงกันสวยงามนะโอ้โห วันนี้เด็กๆนะคะจะมีสมาธิมากเลย อ่าเหมือนเด็กๆได้นั่งสมาธิเลยค่ะวันนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะ จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ นี่เลยเด็กๆก็จะเรียนหนังสือเก่งขึ้นเลยค่ะวันนี้ค่ะเพราะเรามีสมาธินะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะคิดอะไรนี่สมองปลอดโปร่งหมดเลยอ้าวเท่านี้นะคะ โอเค ของครูอ้อก็เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เอากรรไกรตัดเลย ตัดนะคะ แล้วก็ แต้มกาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อกันทำไมคะ การไหมพรมมันหลุดออกนะ เด็กก็แต้มติดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะ เส้นเรียงกันสวยงามหรือเปล่าของเด็กๆลองดูซิ ทำเสร็จแล้วนะ ถ่ายรูปมาให้ครูอ้อดูบ้างนะ ว่าของเด็กๆเนี่ยเส้นเรียงกันสวยงามหรือเปล่านะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะทำเท่านี้ก่อน แต่ยังไม่จบนะคะ เราจะมีคลิปต่อไปค่ะ เราจะต้องมาตกแต่งกันให้สวยงามอีก แล้วเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราทำเนี้ยมันคืออะไรนะคะ งั้นคลิปนี้พอเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย